ลงออฟมาฮีโร่ครั้งแรกเป็นยังไง ไปดูครับผม เนี่ยผมไม่อยากจะโม้นะครับผมวันนี้ก็ต้องมาแบกคนดูอีกแล้วนะครับผมกับออฟเงินสามตัวเฮ้ยไม่ใช่ตัวเงินสามตัวนะครับออฟอ่าออฟมาฮีโร่นะครับผมแล้วก็ใช้อูซุยนะครับหนึ่งตัวละครใส่ออฟไฟนะครับผมแล้วก็ใช้อูลุยใส่ออฟระเบิดนะครับผมสามารถแบกคนดูได้ภายใน สามสิบนาทีเฮ้ยไม่ถึงสามสิบนาทีหรอกอยากรู้ว่ากี่นาทีไปดูเลยนะครับผมไม่อยากจะโม้นะครับน้องๆถ้าผมหมุนได้โทชิโร่พี่ดีใจไหมดีใจครับฮะไม่ดีใจอะ ถ้าคนดูเกลือผมดีใจ นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ดิถ้าคนดูไม่เกลือผมดีใจแต่ถ้าคนดูเกลือผมเสียใจครับผม ก็เหมือนรักคนที่เขาไม่รักเรานั่นแหละคนดูนะผมประมาณเนี้ยนะผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาลงมาฮีโร่กันแล้วนะครับนอนนอน มาดูซิว่าผมจะแบกคนดูไหวหรือเปล่านะ ไหวดิไม่ไหวได้ไง แค่นี้มหาเทพแบงแบงเอาอยู่อยู่แล้วเอ้ย นี่มันเบจิต้านี่
มายฮีโร่ไม่มีออฟครับ
เออ My Hero ไม่มีออฟครับ จบละเออแค่กด speed แค่กด speed กด speed โอ้เดี๋ยวก่อน
ผมเจอผีปีโป้ป๊อปอิท
ผมเจอผีปีโป้ป๊อปอิทคืออะไรก่อนผีปีโป้ป๊อปอิทคืออะไรคุณดูคุณดูใจเกเรแล้วนะคุณดูใจเกเรแล้วนะ เออ อยากเล่นกับพี่แบงค์สุดหล่อครับได้ครับน้องชายอาจไม่รอพ่อให้เธอเลี้ยวแต่ฉันคนเดียวรักเฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะครับน้องๆตัวอะไรอะ เอ้า เฮ้ยเบจิโต้เหรอเฮ้ยผมอยากได้มากเลยอะ ทุกคนเคยดูไหมแบบฟิว ชั่นนะผมเคยดูไหมเรื่องเนี้ยเคยดูไหมผมถามแค่นี้แหละ เออทันไหมทันไหมเรื่องนี้ ผมโคตรขายสปีดวากอนครับอืมดีใจด้วย อืม ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยครับคุณเป็นบ้าครับ คุณเป็นบ้าครับ อืมอ่าน่าจะอ่าน่าจะชัวร์น่าจะชิลเพราะพี่เพราะมีพี่แบงค์สุดหล่ออยู่ด้วยแน่นอนครับผมมันแน่นอนอยู่แล้วครับน้องๆเออนะ นะสวัสดีครับผมขอสตาร์บาร์ได้ไหมครับได้ครับน้องชายมาซื้อเลยครับน้องชายในเพจมหาเทพแบงค์แบงค์ครับผม อุ๊ย อยากได้เหรอ ไปซื้อที่เพจมหาเทพแบงค์แบงค์ไงครับน้องชายใช่แล้วนะครับผมตึงเกินเกิน ต่อไปลงอิจิโกะครับ ต่อไปลงอิจิโกะครับน้องชาย ขอลิงก์เซิร์ฟหน่อยได้ครับ อืมไม่อยากจะโม้นะครับผมไม่อยากจะโม้คนดู นะ
แบงค์แบงค์คามูยช็อปดีมากครับ
แบงค์แบงค์คามุยช็อปดีมากครับไม่ใช่ครับ แบงค์แบงค์ช็อปครับผมไม่ใช่แบงค์แบงค์คามุยช็อปครับอย่าไปร้านปลอมดิ มาร้านจริงดิน้องชายแบงค์แบงค์ช็อปอะนะครับน้อนๆไม่ใช่แบงค์แบงค์แบงค์คามุยช็อปไม่ใช่ครับโอ้โห ผมกดอัพไม่ติดจะร้องหายผมจะร้องหายนะ อืม นี่ก็มา wave ที่แปดแล้วครับน้อนๆกดง่ายเกิน พี่ถัดไปจากออฟพิจิโกะพาลงออฟไฟได้ไหมครับเมื่อกี้เพิ่งลงออฟไฟไปเองนะ เมื่อกี้พี่ลงออฟไฟไปเองนะน้องชายให้ลงออฟไฟอีกแล้วเหรอเดี๋ยวดูก่อนละกันเวลาพอก็จะแบกเวลาไม่พอก็ ความสนุกก็ยังไม่หมดนะครับมีให้ดูต่อวันพรุ่งนี้นะครับผมชื่อช่องว่ามหาเทพแบงค์ใครไม่กดติดตามผมบอกว่าเลยพลาด พลาดนะผมช่องคุณภาพช่องดีอย่างนี้ไม่กดไม่ได้แล้วไม่กดไม่ได้แล้วนะครับผมอ่ะ นะครับผมสวัสดีครับผมอ่านะครับบอกเลยว่าตึงตึงครับผม ตึงตึงช่องผมอ่ะนะ ช่องดีช่องคุณภาพนะผมไม่ดูไม่ได้แล้วนะอุ้ยใครวางซานต้าเนี่ย โอ้โหซานต้านะทุกคนนะตึงจัดจัด
หกดาวดีไหมครับน้องชายพี่
หกดาวดีไหมครับน้องชายพี่ไม่ใช่น้องชายพี่โอ้โห เกินไป เนี่ยครับผมหกดาวคือตัวอะไรคนดูเมกูมินเนาะหกดาวคือเมกูมินเนาะดีครับผม ช่องนี้ตึงมากๆเลยครับบิดคา stream เลยไม่ใช่ครับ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  มหาเทพเป็นแบงค์บึงบิดตึงๆครับผมลองแล้วครับเนียนมาก <laughs> อย่าไปบอกเขาสิ อย่าบอกเขาสิคนดูเออนะเรารู้กันแค่สองคนนะครับ พี่ลงออฟอะไรครับลงออฟ My Hero ครับลงออฟ My Hero อยู่ครับผม นะ บอกเลยลงไม้ลง My Hero My Hero ที่แปลว่าฮีโร่ของฉันแล้วคนดูล่ะครับผม มีฮีโร่ของฉันในดวงจันทร์หรือยังนี่ส่วนผมเหรอ ส่วนผมเหรอผมก็คงคิดว่าเป็นมหาเทพแบงค์แบงค์อ่ะผมส่วนผมก็คงคิดว่าเป็นมหาเทพแบงค์แบงค์ที่เป็น My Hero ในดวงใจครับผมสุดหล่อด้วยนะผมใจดีด้วยพูดเพราะด้วยโอ้โหช่องช่องดีช่องคุณภาพเงี้ยไม่ดูไม่ได้แล้วไม่ดูไม่ได้แล้วอ่ะโอ้โห นะครับผมคนดูต้องได้ดูช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมเออนะครับผม ตึงๆอ่ะ บอกเลยว่าตึงๆนะเวฟที่สี่แล้วครับน้อนๆก็แบกคนดูไปเลยดีครับผม อยู่โลกหนึ่งครับผม เออ ทำไงถึงอยากเล่นทำไงอยากเล่นด้วยอยู่ในเซิร์ฟวีไงอยู่ประตูไงน้องชาย เซิร์ฟวีพี่อยู่ในยูประตูไงถึงพี่จะเล่นเกมไม่เก่งนะ แต่พี่ก็ไม่เคยนอกใจนะเว้ยเอ้ยเกี่ยวอะไรครับนี่โอ้โหนะครับผม โอ้บอกเลยนะครับผมลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นสายมาจับมือกันมั่นเอาเรื่องนะครับผม
จุบุจุบุจิบิจิบิจุ๊บจุ๊บจิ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 บเถิบเถิบจุ๊บจุ๊บ
อ่ะจุบุจุบุจุบิจุบิแล้ว ใจเย็นน้องชายจะบุจุบุจะเบอจะโบเจโจโทเทใจเย็นน้องชายโอ้โหกำลังจะพูดคำคมเลยโหงมตั้งนานนะครับผม พี่ไม่อ่านอ่านอยู่ครับอ่านอยู่ครับผม อ่าอยากเล่นด้วยทำไงใน YouTube ครับเซิร์ฟวีพี่อยู่ใน YouTube ครับอุ้ยขอบคุณหนึ่งเหรียญครับผมหนึ่งเหรียญก็มีค่านะครับผม มาแยะวัยรุ่นแอดแอดมาแยะ อืมเกินเบอร์ พี่ผมอยากได้มีฮอก อืมห้าดาวไหมเดี๋ยวผม test ให้ครับอยากอยากได้ครับอยากได้ครับ อยากได้ครับน้องชายเอ้ยน้องชายจะมารับจะมารับตัวละครตอนไหนอะบอกพี่หน่อยดิ จะมารับตัวละครตอนไหนพี่จะได้แบบเออนะ อ่าลงออฟอิชิโกะตอนสองทุ่มสองทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับเอ้ยไม่ใช่สองทุ่มยี่สิบหกพูดผิดนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครอยากดูผมแบกอะไรคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในช่องการทำช่องมหาเทพแบงแบงนะครับนอนๆขอบคุณมากครับผม กะมุ้ย